ตก
ยาวนาน
แปลก
บ่อยด้วยนะ
อยู่นะ
นะ
เนอะ
แล้วตกหนักด้วย
เออ
เออแล้วไม่ใช่แค่ตกลงมาแค่ฝนนะคุณผู้ชมฟ้าผ่าก็มี
อืม
ฟ้าเปรี้ยงฟ้าลั่นก็มีแล้วครั้งนี้ค่ะเป็นงานบุญด้วยสาวกำลังอยู่ในงานบุญปรากฏว่าฟ้าลงค่ะฟ้า ผ่ามาข้างเวทีเลยค่ะแล้วเธออยู่ในรัศมีฟ้าลงพอดีคุณผู้ชมส่วนสาวอีกรายเจ็บเล็กน้อยตอนนี้กลับบ้านไปแล้วนะคะแล้วพอตอนเย็นก็สาวคนที่โดนฟ้าผ่าตอนเช้าเนี่ย
อืม
เย็นกลับไปเต้นเหมือนเดิม
อ้าวเหรอ
อ้าวคนเราไม่เป็นอะไรอ่ะ
อ๋อ
ชีวิตมันสั้นไงไข่มุก
แต่ทีนี้ต้องใส่รองเท้าแล้วนะ
เออต้องเพื่อความปลอดภัยแล้วนะคะแต่บางทีไม่แน่หรอกเราใส่รองเท้าแต่ฟ้ามันลงมาตรงเรายืนพอดีอ่ะ
อืม โอ้ ก็ไม่ช่วยแบบนั้น
มีโอกาสโดนเป็นไปได้เหมือนกัน
ค่ะ
คนที่ผ่านความตายมาเนี่ยอย่างสาวคนอีกคนหนึ่งที่ไม่เป็นไรกลับบ้านได้เธอคงคิดว่าชีวิตมันสั้นมาก
เป็นไข่มุกเนี่ย ไข่มุกกลัวแล้วนะ
อ้าวมันกลัวก็จริงแต่ว่าถ้ากลัวแล้วนอนอยู่บ้านมันก็อดม่วนนะ
โอ้ ก็จริงอะปีหนึ่งบางทีครั้งสองครั้ง
เออ ออกไปใช้ชีวิตก่อน ใช่ค่ะ
อะ แต่ก็ต้องระมัดระวังนะคะ
อืม
ช่วงนี้เนี่ยฝนตกฟ้าแรงไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนที่โล่งแจ้ง ถ้าเห็นว่าฟ้าครึ้มๆมาแล้ว หลบก่อนดีไหมนะ เน้นเพื่อความปลอดภัยแล้วค่อยไปม่วนต่อครั้งหน้าจะดีสักกว่านะคะ
อืม
ขยับไปดูอีกหนึ่งพื้นที่ค่ะ จากปราจีนบุรีมาที่โคราชกันหน่อยนครราชสีมาค่ะ ฟ้าผ่าเปรี้ยงเหมือนกันครั้งนี้เด็ดไปถึงสี่ชีวิตค่ะ เป็นวัวค่ะ ฟ้าผ่าลงมากลางคอกวัวเลย ตรงบริเวณนี้เนี่ยเจ้าของเขาบอกว่าจริงๆแล้วเลี้ยงไว้ ยี่สิบหก ตัวค่ะ แต่ว่ามีทั้งหมด หก ตัวที่สลบลงไป แล้วก็สามารถช่วยชีวิตขึ้นมาได้ กลายเป็นว่ารอดแค่สอง แต่ตายสี่ค่ะ
อืม
อันนี้เขาล่ามไว้ด้วยไหมอ่ะ
อืม ไม่ได้ล่ามนะ ถ้าดูจากร่องรอยแล้ว เพราะว่าตรงจุดนี้เหมือนเป็นจุดบริเวณคอกวัวของเขาพอดิบพอดี
แล้วเขาหลบฝนปะ
หลบค่ะ หลบใต้ต้นไม้
อ๋อเนี่ยมันเข้าทฤษฎีเลยอ่ะ
อืม ใช่
ส่วนใหญ่วัวหลบฝนใต้ต้นไม้เนี่ยตายหมดเลยนะ
โดนเลยอืม เพราะส่วนใหญ่แล้วฟ้ามักจะผ่าลงต้นไม้นะคะคุณผู้ชม
อืม
คือพี่ปราณีเนี่ยเจ้าของคอกวัวที่อยู่ในพื้นที่ของตำบลอุดมทรัพย์ อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาเขาบอกว่าบริเวณตรงนี้เขาทำเป็นคอกวัวขนาดใหญ่ค่ะ มีการล้อมรั้วลวดหนามไว้ แล้วตรงในพื้นที่ของคอกวัวเนี่ยมันมีต้นไม้
อืม
ขนาดใหญ่หลายจุดเลยเขาก็ปล่อยให้วัวทั้งหมด ยี่สิบหก ตัวเนี่ยเดินไปเดินมาปล่อยตามอัธยาศัยเลย แล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ยมันเกิดฝนตกค่ะ ฟ้าแรง แล้วคุณผู้ชมลองมองภาพกว้างๆนะ คือต้นไม้จะอยู่เป็นกระจุกกระจุก ที่เหลือจะเป็นทุ่งนา มันก็เหมือนเป็นที่โล่งแจ้ง
อืม
อืม
จังหวะนั้นเนี่ยที่ฝนตกลมแรงค่ะ ตัวพี่เขาก็เข้าไปหลบด้านใน ส่วนวัวมันก็จะมีบางกลุ่มที่เขาจะแยกกันออกมา แล้วก็มาหลบฝนอยู่ใต้ต้นไม้ หลังจากนั้นไม่นานได้ยินเสียงดังเปรี้ยง แล้ววัวทั้งหกตัวที่หลบอยู่ใต้ต้นไม้บริเวณนี้ ล้มพร้อมกันหมดเลย
อื
เขาก็
อืม
ม
ตกใจไม่รู้จะทำยังไง ตอนนั้นฟ้ายังแรงอยู่ไม่กล้าออกมาดูค่ะ แต่พอฝนหยุดปุ๊บ ออกมาดู ชาวบงชาวบ้านคนงานมาช่วยกัน สามารถยื้อชีวิตวัวทั้งหกตัวเนี่ย ยื้อมาได้แค่สองตัว ตายสองตัวค่ะ เป็นแม่ลูกอ่อนเพศเมียสองตัว วัวตัวผู้สองตัวอุ้ยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปหมดเลยอะแล้วก็มีตัวเล็กๆจิ๋วๆอีกหนึ่งตัวคุณผู้ชมเห็นไหมคือเขานอนตายเกยแล้วก็ร่างเนี่ยซับทับกันไปทับกันมานะคะ
อืม
อืม
เออแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยก็ยังมีสองตัวที่ยังบุญแข็งนะดวงยังแข็งรอดชีวิตมาได้ค่ะส่วนนางสาววรรณาบุญสำโรงค่ะผู้ใหญ่บ้าน บ้านตะกุดรังหมู่สี่นะคะเขาก็ฝากเตือนประชาชนว่าช่วงนี้เนี่ยฝนตกหนักลมกระโชกแรงค่ะฟ้ากระหน่ำถ้าหากว่าเลี่ยงได้เลี่ยงนะอย่าอยู่ในที่โล่งแจ้งนะคะให้หลบเข้าไปอยู่ภายใต้อาคารหรือว่าใต้ถุนบ้านค่ะเพื่อความปลอดภัยพายุสงบลงเนี่ยจะได้ไม่เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นอีกนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะคนหรือสัตว์เนี่ยถ้าอยู่ในที่โล่งแจ้งมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้สำหรับฟ้าผ่าในครั้งนี้ค่ะ
อืม ครับ